เนี่ยครับ คืออ่าวยนนะครับ อ่าวยนของ ตำบลวิชิตนะครับ ตอนนี้ปะการังเขากำลังฟื้น เนี่ยดูได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดู หลายๆสายพันธุ์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกเขากวางมั้ง ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ค่อยศึกษาเท่าไหร่แต่วันนี้พอมาเจอก็อยากจะให้แชร์ให้ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้หาดเรากำลัง ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ อาจจะมืดๆนิดหนึ่งเพราะโทรศัพท์อาจจะถูกนิดหนึ่ง นี่ บรรยากาศน้ำกำลังลง เดี๋ยวผมจะพาตะเวนดู ปะการังสวยๆหลายแบบมากเลย นี่ดูครับ เขากำลังฟื้น เขากำลังกลับมา บอกเลยแล้วน้ำก็ใสมาก น้ำใสมาก เนี่ยครับ นี่เขากวาง นี่ 100% เลยนี่เขากวาง 100% เลย ผมจะพาดู ว้าว ดูนี่เลยครับ อันนี้ก็สวยมาก ก็คือไม่อยากให้คนมาเหยียบเขาครับ อยากให้มาดำน้ำ อันนี้คือจะเป็นพวกปะการังน้ำตื้นนะครับ น้ำขึ้นสูงอย่างมากก็ประมาณที่หน้าอก ไม่เกินเมตรยี่เมตรสามประมาณเนี้ย เนี่ย ปะการังก็กำลังฟื้นนะครับ แต่ถ้าใครมาก็ ช่วยเดินให้ระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าพวกนี้เขากว่าจะฟื้นได้หลังจากสึนามิมา กล้องผมอาจจะไม่ดีนะครับโทรศัพท์มันถูก <laughs> เดี๋ยวผมจะพาดูชีวิตของ แต่จะมีปูพวกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ลูกของเขาที่มาหลบอยู่ตรงเนี้ย จะเยอะมาก มันเป็นสายพันธุ์ที่กินได้อะและตัวต้องประมาณฝ่ามือตัวเท่าอุ้งมืออย่างเงี้ยก่อน แต่ตอนนี้เขายังตัวเล็กอยู่เขาก็หลบอยู่แถวเนี้ยครับ แต่จะมีพวกหมึกพวกวาฬพวกอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวจะมี ชาวบ้านเขาก็จะมา ส่องเอา เมื่อวานนี้ผมมาเจอหอยมือเสือ แต่ว่ากล้องอาจมีปัญหา ก็เลยถ่ายไม่ได้เลย บอกเลยว่าสวยมาก ผมก็พยายามมา เดี๋ยวนะ นี่ครับพวกนี้มันอยู่ในน้ำนะครับ นี่พวกเขากวางเขากำลังเขากวางนี่จะโตมากเร็วกว่าเพื่อนที่สุด พวกปะการังเขากวาง จะโตเร็วครับ แต่กลัวแต่คนเขามาหาน่ะ ได้เหยียบเอาแต่เราก็จะพยายาม ดูครับเนี่ยสวยมาก ปะการังที่ ไม่ตายนะครับนี่คือเป็นๆ นี่ครับ ปะการังเป็นๆซึ่งกำลังสวย นี่มันยังอยู่ในน้ำอยู่ครับ ไม่รู้สายพันธุ์ไหน ไม่รู้ปะการัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ใช่คนใต้ <laughs> แต่ก็อยากจะ เพราะว่าผมอยู่นี่ก็หลายสิบปีเหมือนกัน แต่ก็อยากจะ ยังไม่รู้ครับ เพราะเพิ่งมาเห็น ไม่คิดว่าที่อ่าวยนเขาจะมี ดูเลยนะครับ สวยมาก นี่ครับ อันนี้คือพุ่มที่เขาใหญ่ที่เขาโตแล้วนะครับ แต่เขาจะเป็นนิ่มๆอะครับ ที่จะนิ่มๆนะครับ นิ่มๆ เหมือนกับดอกไม้ทะเลอะไรพวกเนี้ย เขาจะนิ่มมากเลย นี่กอใหญ่นะครับ ไม่ใช่กอเล็กๆ นี่ครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ ดูครับ อันนี้ดูมือผมนะ นี่ดูมือผมนะ นี่ดูมือผมนะ เนี่ย นี่ดูมือผมเลย นี่คือกอนี่ใหญ่มาก อันนี้คือปะการังเขากวาง นี่คือปะการังเขากวางที่อ่า' วยน นี่ครับ ดูมือผม นี่ดูมือผม นี่มือผมก็ใหญ่แล้วนะ เขากวางเขาก็ใหญ่ บอกเลยเยอะมาก นี่เป็นกลุ่มๆของเขา นี่คือต้นเล็ก นี่ สวยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นพุ่มนี้ นี่ก็เป็นปะการังน้ำตื้นเหมือนกันครับ นี่ดูมือ นี่ดูมือผม ดูมือผมกับพุ่มปะการัง ดูเลย นี่ว่าใหญ่ไม่ใหญ่ เนี่ยครับ ถ้ามีคนมาดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนั่นบอกเลยนะครับ อันนี้ปลอดภัย สวยงามด้วยน้ำสะอาด นี่ครับ นี่คือปูที่เมืองจีนเขาจะทานกันนะครับ แต่นี่มันยังตัวเล็กอยู่ แต่ตัวเขาไม่เล็กนะ แต่ว่าเขาก็ยังมาหลบอยู่แถวปะการังเนี่ย วันนี้ถ้าโชคดีนะครับ จะได้ดูชาวบ้านเขามาแทงวายกัน ที่นี่เลยอ่า' วยน เนี่ยผมกำลังรอเขาอยู่วันนี้ เขาบอกว่าเขาจะมาวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านแถวเนี้ย เขาจะมาแทงวายก็เหมือนกับปลาหมึกยักษ์ตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว นี่ครับ พวกปะการังพวกนี้เขากำลังฟื้นขึ้นมาเนี่ย ลายสวยด้วย นี่เขากำลังฟื้น ที่ผมเดินผ่านเนี่ยเขากำลังฟื้นครับ นี่ ดูครับ ดูปู เนี่ยพวกปู พวกลูกปูก็จะมาในที่อยู่อาศัยครับ โอ้ เยอะมาก เยอะมากครับ บอกเลย เยอะจริงๆ ดู นี่ ดู นี่พอโตมาก็จะเป็นอาหารของคน แต่ตอนนี้เขายังเล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะ นี่เกือบเท่าฝ่ามือผมแล้ว นี่เยอะมาก บอกเลยว่าเนี่ย อร่อย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> นี่ครับ ดูเลย นี่หนึ่งตัว สองตัว เขาเยอะครับ เคยเห็นหอยนี้หรือยัง นี่คือหอยไม่ใช่หอยนี่ปูสิ นี่ครับมีปูทั้งนั้นเลย สวยๆเยอะมากดูลูกปูเขาจะมาอาศัยนี่ฮะถ้ามีปะการังเขาก็จะอยู่อาศัยพวกนี้แหละ เพื่อให้เขาโตก่อนเขาถึงจะไปน้ำทะเล อยู่ที่น้ำลึกๆ บอกเลยว่าสวยครับทะเลอันนี้คืออ่าวยนนะครับ ถ้าใครว่างๆก็พาลูกมาหลานมาเที่ยวได้ตรงนี้ นี่มาดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องอันตรายด้วย เดี๋ยววันนี้โชคดีจะได้เห็นหอยมือเสือผมจะถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ว้าว ท่านผู้ชม นี่เซอร์ไพรส์ดู ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ดูครับ ดูเลยดูเขานี่เขาตรงนี้คือเขาดูสมบูรณ์มากเลยพื้นที่ตรงนี้นี่ครับ เหมือนเขามีชีวิตน่ะเขาขยับได้นะ ไปแต่ปุ๊บเขาจะหดจริงๆแล้วมันเหมือนดอกไม้ทะเลอ่ะ เนี่ย นี่ครับ ดูเขาขยับได้ นี่ครับ มีหลายสีด้วยนี่ที่อ่าวยนนะครับ บอกเลยว่านี่คือที่อ่าวยนนี่ถ้าตอนที่น้ำนี่เหมือนเขาขยับได้เหมือนเขามีชีวิตอ่ะ ไม่ใช่ปะการังนะครับมันเหมือนจำพวกดอกไม้ทะเล โอ้ดู มันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ ใหญ่มากดู นี่ ดูเลยครับสวย สวยมาก นี่ครับ อะไรของผมแต่เขาน้ำเขายังไม่ลดลงเท่าไหร่ก็เลยจะเห็นเพียงเท่านี้นะครับ แต่ตัวนี้สวยมากเลยเหมือนกับ มันเป็น กลีบซ้อนๆกันนะครับ นี่คือปลารังอีกชนิดหนึ่งนะครับปะการังชนิดหนึ่ง อันนี้คือต้นเล็กนะครับนี่ต้นเล็กต้นเล็กนี่ฝ่ามือผมยังเล็กอยู่เดี๋ยวให้ต้นนี้นี่คือต้นเล็ก เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้แต่สวยมาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นเปลือกหอยมือเสือ ที่ว่ามันน่าจะตายเองหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับนี่เปลือกหอยมือเสือ นี่ของแท้เลยนะครับ เนี่ยเขาน่าจะตายเอง เขากวางเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไลฟ์ไปอย่างนี้ก่อน ถ่ายไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเจอไอ้ที่หอยมือเสือ ถ้าโชคดีนะครับ ถ้าทุกคนโชคดีอาจจะได้เห็นหอยมือเสือตัวเป็นๆนี่ อันนี้คือหอยนะครับ นี่คือหอยนะ แต่มันจะเป็นหอยเหมือนกับใบพาย เขาจะเกาะอยู่อย่างนี้แหละ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่เป็นหอยนางรม นี่หอยนางรมใหญ่ นี่ครับ เชื่อไหมครับว่านี่คือ เชื่อไหมนี่ไหมครับ คือ อันนี้หอยนางรมนะครับ เชื่อไหมครับว่านี่คืออ่าวยน มันมีหอยนางรมด้วย นี่ตัวนี้คือทานได้เหมือนกัน แต่ผมไปจับมันขาดแล้ว โทษทีนะ เดี๋ยวคงดูก่อนว่าปล่อยขึ้นได้ไหม นี่ครับ มันจะมีหอยนางรมเกาะอยู่ เชื่อไหมว่านี่คืออ่าวยน ผมไม่น่าเชื่อเลยว่า หาดที่ติดในเมืองที่ใกล้เมืองที่สุด ที่ใกล้ตัวเมืองที่สุด นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง บอกเลยว่า มันสวย ผมอยากให้คนทุกคนมาเห็น อยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสว่า เฮ้ย มันมีจริงนะ หาดที่อยู่ติด ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองที่สุด แต่มีหอยมีอะไรพวกนี้สมบูรณ์ปะการังที่สมบูรณ์ น้ำที่ใสสะอาดมาก ดูไม่เชื่อ นี่อันนี้ดินนะ นี่ดินนะ นี่น้ำประมาณแขนผมเห็นไหม นี่เห็นชัดเจนเลย เนี่ยปะการังที่อยู่ใต้น้ำก็ยังเห็นเลย บอกเลยว่าสวย สวยมากครับ สวยครับ แต่ผมจะพยายามหาหอยมือเสือให้เห็น วันนั้นผมเจออยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ลึกขนาดไหน แล้วจะพยายามหาครับ หาให้เจอนั่นแหละ ผมก็จะหาให้ได้ว่า อยากให้ผู้ชม อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมพยายามหาอยู่